48 49 ทั้ง 3 ท่าน
ก็ถือว่าสูสี
ครับผม
นะครับ แม่มาออกน้ำเงินนะ
สูสีจริงๆครับไปที่คู่ต่อไปเลยครับ
เมืองพลแพ้คะแนนไป ครับเป็นรองคู่เอกนะครับคู่นี้ไม่ครบ5ยก แต่ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูนะครับคู่นี้แสงดาว
ครับ
ส.กิติชัยพบกับยิ่งใหญ่ ป.เปาอิน
ครับ
แสงดาวเป็นฝ่ายต่อน้ำหนักให้ทางด้านยิ่งใหญ่ด้วยครับ1 ปอนด์ นะครับ
1 ปอนด์นี่จะมีผลไหม
ก็คิดดูแล้วกัน1 ปอนด์ก็ นิดหน่อย
ครับ
นะฮะ
นี่เขาปักกางเกงว่าอะไรเนี่ยครับกางเกงตัวนี้สีอะไรสีน้ำเงินหรือสีเงินนี่
สีทนได้ปะ
<laughs>
มวยเงินเดือน
อ๋ออันนี้ทางยิ่งใหญ่เขียนว่ามวยเงินเดือนแต่เมื่อกี้ผมเห็นทางแสงดาวเนี่ยเห็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ นะครับ เกงมวยนี่ก็ถือว่าเป็นสีสันนะ
ครับ
หลายๆคนที่ชอบ
นี่กางเกงตัวนี้ สีน้ำเงิน
อ๋อ
เขาใส่กางเกงแดงเขาถือเคล็ด
อ๋อถือเคล็ด
เขาอาจจะชอบมุมน้ำเงินหรือเปล่า
อันนี้หลอกใครครับ
หลอกหรือเปล่า
หลอกคู่ต่อสู้หรือเปล่า
หลอกท่านรองหรือเปล่าครับ
หลอกกรรมการนะ
หลอกกรรมการ
กางเกงตัวนี้สีน้ำเงิน
แล้วใส่สีแดงเห็น
แล้วก็เป็นเคล็ดครับเป็นเคล็ด
ครับผม
ยิ่งใหญ่ชื่อเดิมว่าเงินจิตเมืองนนท์มาดูประวัติกันก่อนนะครับแสงดาว ส.กิติชัยชื่อจริงนายภัทราวุฒินวลศรีอายุ 20 ปีครับจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ครับ
ค่าตัว 40,000 บาทครับส่วนทางด้านยิ่งใหญ่ ป.เปาอินชื่อจริงนายณัฐพล บุตรศิริอายุ
ครับ
19 ปีครับ จากอำเภอชุมพล จังหวัดขอนแก่นค่าตัว 30,000 บาทครับ
ครับผม เอาละครับมาดูกันที่ยกที่2เลย
กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ แสงดาวนี่มวยมากประสบการณ์นะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคุณน็อก
ครับ เขาไปเที่ยวมาเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผ่านมวยครับต่อยมวยมาเยอะครับ
อ๋อโห ผมนึกว่าไปขึ้นเขาลงห้วยมาผ่านร้อนผ่านหนาว
เนี่ยมีคนต่อกรกับผมแล้ว ปกติพี่แป๊กกับออสนี่ไม่ค่อยต่อกร
<laughs> พี่แป๊ะแกก็ออตามครับ
นะ ฟอร์มหลังของแสงดาวนี่ชนะแค่ไฟต์เดียวนะ
ครับ
3 ฟอร์มหลังนี่แพ้คะแนนเพชรลูกยอดส.สิทธิชัยแพ้คะแนนทักษิณเล็กสิทธิ์ประกายฟ้าแล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรบ้านแขกส.สมหมายแจ้งเกิดสำเร็จด้วย
ครับ แจ้งเกิดสำเร็จ
ส่วนทางด้านยิ่งใหญ่
ทางด้านยิ่งใหญ่ครับแพ้คะแนนศรีพัฒนาเล็กเกียรติปอชัยเดชครับแล้วก็ชนะคะแนนอัตพลสอสมหมายแล้วก็มาชนะเพชรลูกยอดสอสิทธิชัยครับ
ครับ ครับ
ถือว่า3ฟอร์มหลังนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ครับผม
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนค่ายมาอยู่ป.เปาอิน2ไฟต์ชนะรวดเลย
ครับ
ไฟต์แรกเจอกับอัตพลสอสมหมาย แล้วก็ ชนะได้ประเดิมสีเสื้อป.เปาอิน
ครับ แล้วก็มาชนะเพชรลูกยอดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ2 ไฟต์แล้วนะ
มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไง
ฮะถ้าชนะนี่ก็3ไฟต์ติดแหละครับ
ครับ
ทางด้านยิ่งใหญ่นี่ชื่อเดิมจิตเงินจิตเมืองนนท์อยู่ค่ายจิตเมืองนนท์
ครับ
เอาละครับ
ครับยกที่3ครับ ทางลมตอนนี้ไหลไปที่แดง 2-1 ครับ
ครับ
ต่อเล็กน้อย
อ้าว
ยังไงครับ ปล้ำวงในกัน
พยายามสู้ครับสู้ในแสงดาวก็เข่ายิ่งใหญ่ก็เข่าครับ เข่ากับเข่าปะทะกัน
ทีบ มวยเงินเดือนเจอกับกางเกงตัวนี้สีน้ำเงินครับ
ครับ
อีเข่าการไว้พลิกกลับมาเตะ เตะมีสวนดันเข้าเชือกครับ
เอามีสวนแข้งซ้าย
มีล็อกเตะล็อกไม่ลงครับ มีท้าทายกันเล็กน้อยเอาไม่ลง นี่จิ้มหมัดใส่กัน
เอาวิ่แทงเข่าขวาเข้าไปแต่คุณน็อกดูครับมีสะดุ้งเหมือนกันครับยิ่งใหญ่
อุ้ย สะดุ้งนี่ครับเอาคืน
ตี แสงดาวตีเข้าไป
แสงดาวได้เก่าได้เหลี่ยม
ครับ
พลิกเข้าในได้ตลอดครับดันเข้าไปแล้วก็อยู่ข้างหน้าตลอด
ดันเข้าเชือกแล้วก็แทงครับ เอาจับขาแข้งขวา
ล็อกได้ฟาดก็ไม่ได้ครับนี่ครับ ยังทันกันอยู่ยก3แรงยังดี
จังหวะของแสงดาวนะดูครับพยายามปล้ำในเอ้า
หมดยกลงไปล้มไปทั้งคู่เลย
เทอย่างนี้เขาเรียกว่าเททิ้งนะ
เททิ้งเลยทั้งคู่ครับ เอาละฮะ
สถานการณ์นี่ตอนนี้กลับมาอยู่แสงดาวแล้วครับคุณฮอกครับ
ครับ
แสงดาวได้เปรียบ 2-1 สลับกัน
สลับกันครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่แดงแล้วครับไม่ได้ลูกหักล้มตอนท้ายด้วยนะ เอาละยก4ครับเกิดอะไรขึ้นครับยกนี้
เอ้า เริ่มขึ้นมา
โอ้ยหล่นลงไปเกิดอะไรขึ้น กรรมการนันเมฆสวรรค์ครับชี้
โอ้ ลงไปไม่ลุกเลยครับ
โอ้โดนกระจับครับ
โดนอะไรโดนโอ้โห
คุมไปที่จุดโฟกัส
กล่องดวงใจของผู้ชายครับ
<laughs> โอ้เกิดอะไรขึ้น
มีใครมาทำอะไรต้องดูภาพช้าครับ
น่าจะมีภาพช้าดูโอ้โหโดน
โอ้โห ไม่ไหวครับ
น่าจะโดนกระจับนะครับคุณฮอก
ผมเห็นแล้วผมเจ็บแทน
<laughs> เป็นวงแคสนะขอเจ็บแทน
โอ้ ถ้าเราโดนบ้างนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
เพราะเราไม่ใส่กระจับครับ
ไม่ไหวโอ้โหแล้ว
ก็เป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ทางยิ่งใหญ่ก็เหมือน แบบไม่ได้ตั้งใจครับ
จังหวะจะเข้าตีพอดี
ครับมันเผลอไปโดนมันพลาดไป
ก็เลยเข้าตีเมืองจันทร์แทนนะ
ตีมึงจันแตกเลย
โอ้โห
โอ้โหแล้วต้องให้แพทย์สนามมาดูครับ
ต้องดูว่าไหวไหมครับ
ผมมาสงสารน้องเขาเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
โหอย่างนี้จะฟื้นยากครับมันจะจุกอยู่สักพักเลย
โอ้กระจับว่าแข็งนะ
จะไปสู้อะไรกับเขาดูภาพช้าครับ
เนี่ยครับดูอีกครั้งครับโอ้โห
โอ
เข่าซ้ายนะ
้ นี่ฮะแล้ว มันไม่ถึงมันไม่โดนท้องนะมันต่ำลงไปหน่อย
มันโดนท้องน้อยฮะก็คู่นี้ไม่มีการตัดสิน
มันท้องน้อย ครับ
ยุติการชกไปนะยกเลิกการแข่งขัน
ครับผม ยกเลิกไปเลย
อ๋อครับแฟนมวยปรบมือครับ
ปรบมือฮะอย่างนี้พอจะรู้
ถือว่าถูกต้องครับกรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ประกาศแล้วก็ไม่มีการตัดสินคู่นี้
ครับผม เป็นอุบัติเหตุ
เห็นใจทั้งคู่เอาละครับเดี๋ยวว่ากันใหม่เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้าคู่เอกนำรายการอย่าพลาดชมนะครับช่อฟ้ากับชาญคิดช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ ครับ
เท่ลุย ลงตัว